สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เหนื่อยชี้แจงทนายตั้มเผยปมสนิทสารวัตรข่าวดัง ลั่นแฮชแท็กคมเดียวที่ไปคือใคร วันที่ 3 เมษายน 2565 นายษิทราเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนโพสต์ข้อความชี้แจงผ่านเฟซบุ๊กระบุว่ากุนซือเท่ากับทนายตั้มทนายดังสนิทสารวัตรคมแก๊งอุ้มเท่ากับทนายตั้มโอ้ยขำข่าวของสื่อดังแห่งหนึ่งผมตามหาความยุติธรรมให้น้องแตงโมก็หาว่าผมเป็นกุนซือให้คนบนเรือวันนี้ผมเป็นคนเปิดประเด็นเรื่องเว็บออนไลน์จนจับสารวัตรคมได้แต่ดันมีข่าวจากสื่อแห่งหนึ่งเมื่อคืนว่าสารวัตรคมสนิทกับผมและเคยไปบ้านกกอกด้วยกันแฮชแท็กคมเดียวที่เคยไปกกอกกับผมคือทนายอาคมสารวัตรคมผมไม่เคยรู้จักมาก่อนอะไรอะไรก็ผมเอาคนอื่นบ้างเหนื่อยชี้แจงคดีตำรวจอุ้มรีดทรัพย์นักพนันต้องขอบคุณพลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงผบช.สอท.พลตำรวจตรีไตรรงค์ผิวพันธ์รองผบชน.พันตำรวจเอกมนเสกตระกูลพาณิชย์ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลบางนาและตำรวจชุดทำคดีที่สามารถสืบทราบจนออกหมายจับผู้ต้องหาทุกคนปิดคดีได้อย่างรวดเร็วครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ